สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับและพุทธศาสนิกชนทุกท่านเลยนะครับหลายๆท่านเลยนะครับที่เคยเดินทางไปเที่ยวหรือ ไปกราบนมัสการขอพรที่รอยพระพุทธบาทอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีหรือที่หลายๆคนก็คงจะ ทราบว่าหรือเรียกกันว่าเขาคิชฌกูฏนะครับสำหรับปีนี้มีการกำหนดวันขึ้นเขาคิชฌกูฏหรือขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 ถึงวันที่ 2 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 นะครับซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาหลายๆท่านเลยครับได้มี ความตั้งใจมีความพร้อมและได้เดินทางไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและปีนี้ก็ต้องการที่จะขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อกราบขอพร กราบขอความช่วยเหลือและกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและหลายๆท่านก็ยังไม่เคยขึ้นไป วันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเดินทางขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏนี้นะครับผมจะต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าปีนี้อาจจะเรียกได้ว่าพิเศษกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะว่า ด้วย การเกิดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับแต่ปีนี้เขาไม่ได้ปิดนะครับสามารถขึ้นได้ซึ่งปีที่แล้วปิดนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขากำหนดวันและแต่ว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 เขาก็ปิดไปปีนี้นะครับทางด้านจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมในส่วนของการขึ้นมากราบนมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่หลายๆท่าน จะต้องเตรียมความพร้อมโดยการก่อนที่จะมาเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันมือถือก่อนนะครับ สำหรับขั้นตอนลงทะเบียนจองคิวไปงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏประจำปี 2565 สำหรับรูปภาพและข้อมูลนี้นะครับผมได้นำมาจากเพจ Facebook ของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏท่านสามารถทำตามนี้ได้เลยครับสำหรับวิธีการจองคิวนั้นนะครับให้ท่าน กดไปบนโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นiPhone หรือ Android นะครับเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า QUEQ นะครับแบบนี้เลยครับแบบที่ในรูปเนี่ยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ติดตั้งได้เลยนะครับผมขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน QUEQ จาก Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับหรือให้สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนที่ 2 พอท่านดาวน์โหลดแอปมาแล้วให้ทำการเปิดแอปพลิเคชัน ให้กดลงไปนะครับ ตรงคำว่าจองในช่องอีเวนต์ไม่ใช่ช่องอุทยานแห่งชาตินะครับ ช่องอีเวนต์อยู่ตรงไหนครับ จะอยู่ตรงขวามือด้านล่าง มุมจอด้านล่างสุดเลยนะครับผม หรือถ้าใครบอกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงมุมจอขวามือด้านล่างก็ไม่เป็นไรครับ ให้ท่านหาคำว่าอีเวนต์นะครับผมแบบนี้นะครับ แบบบนหน้าจอนี้เลยครับ ที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาแนะนำมานะครับพอกดลงไปคำว่าอีเวนต์แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่3นะครับ เลือกช่องทางที่จะขึ้นเขาไปนมัสการ คือเวลาเราไปเนี่ยจะมีจุดบริการรถนะครับ ที่พาเราขึ้นไปส่งบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับผมอยู่ 3-4 จุด ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า วิธีที่ 3 หมายความว่าอย่างไรครับ ก็คือให้เราเลือกนะครับ จุดที่เราจะขึ้นรถนั่นเองนะครับผมก็จะมีคิวรถวัดพลวงนะครับผม ขึ้นรถที่วัดพลวง ถ้าเรา อยากจะมาขึ้นเขา หรือขึ้นรถบริการณจุดคิวรถวัดพวง ก็ให้เราเลือกคิวรถวัดพวงไปนะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราสะดวกไปจอดรถของเราที่คิวรถวัดกระทิง ก็ให้เราเลือกไปที่คิวรถหรือขึ้นรถที่วัดกระทิงนะครับ เลือกได้เพียง1ข้อเท่านั้นนะครับผมก็คือท่านจะเลือกที่คิวรถวัดพลวง หรือคิวรถวัดกระทิง ก็ให้เลือกไป1จุดเท่านั้น หรือจะ เป็นหน่วย เดินหน่วยคก.1ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดินจากหน่วยคก.1ขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เดินจากบ้านแกลงวัดโคกตะพงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวก ขึ้นเขาคิชฌกูฏณจุดไหนก็ให้เลือกไป จุดเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ เขาก็จะให้ใส่เลือกวันเข้าพื้นที่ก็คือท่านต้องการไว้ไหนถ้าต้องการไปวันไหน ขึ้นเขาคิชฌกูฏวันไหน จุดไหนก็ให้เลือกวันไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ประเภทยานพาหนะ นะครับ ที่เข้าพื้นที่หมายเลขทะเบียนรถ ผู้เดินทางทั้งหมด รวมผู้จองกี่คนก็ให้ใส่ไปนะครับ ประเภทผู้เดินทางก็ใส่ไปนะครับ ชื่อนามสกุลก็ให้ใส่ไปนะครับ หลังจากใส่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 เลือกช่วงเวลาที่จะมา สำหรับผู้ที่เลือกขึ้นรถยนต์บริการจะมีให้เลือก 4 ช่วงเวลานะครับ ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากจังหวัดไหน แห่งหนตำบลใด ท่านก็จะต้องทำตามขั้นตอนนี้ทั้งหมดนะครับ คือเข้ามาจองคิว เลือกช่วงเวลา แล้วก็เลือกสถานที่ที่จะขึ้นรถนะครับสำหรับช่วงเวลาก็จะมีอยู่ 4 ช่วงเวลาด้วยกันคือ 1 00.00 น.ก็คือเที่ยงคืนถึง 6 นาฬิกา 2 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 3 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 4 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาให้ท่านเลือกเลยนะครับว่า จะ ขึ้น ณช่วงเวลานั้น หรือท่านจะจองคิวขึ้นณช่วงเวลานั้น ในช่วงเวลาไหนก็จะมีอยู่ 4 ช่วงเวลา โดยกำหนดการช่วงเวลานะครับ ทางอุทยานแห่งชาติได้ เขียนไว้บนรูปภาพนี้ก็คือจำนวนคนต่อช่วงเวลานะครับ คิวรถวัดพลวงจำนวน 3,000 คนต่อช่วงเวลา คิวรถวัดกระทิงจำนวน 1,000 คนต่อช่วงเวลา เดินหน่วยคก1จำนวน 100 คนต่อวัน เดินบ้านแกลงจำนวน 100 คนต่อวันนะครับ ท่านสะดวก ขึ้นรถ เดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏณ วัดพลวงหรือ วัดกระทิงหรือคก1หรือบ้านแกงก็ให้เลือกไปเลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นบัตรคิวนะครับผมก็จะเขียนว่าการจองเสร็จสมบูรณ์เมื่อมาถึงงานให้แสดงบัตรคิวกับเจ้าหน้าที่นะครับ นัดหมาย 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือนี่เป็นตัวอย่างนะครับ คิวรถวัดพลวงอะไรประมาณนี้นะครับผมพอมาถึงก็ให้ท่าน นำโทรศัพท์มือถือนะครับ มอบให้เรียกว่าให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ ว่าท่านจองกี่คิวมากี่คนขึ้นรถเวลาไหน เพื่อจะได้ไม่แออัดในการขึ้นไปบนยอดเขานั่นเองนะครับผม สำหรับหมายเหตุนะครับ กรุณาเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีนและเอกสาร รายงานผลการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่แสดงผลไม่พบเชื้อ มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้างานประเพณีด้วยนะครับ รถยนต์บริการอนุญาตให้บรรทุกผู้แสวงบุญได้ไม่เกิน 8 คนต่อคันเท่านั้น โดยผู้แสวงบุญจะต้องนั่งหลังรถเท่านั้น และผู้ที่มาด้วยกันจะนั่งรถคันเดียวกันเท่านั้นนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดและหลักเกณฑ์นะครับผม สำหรับท่านที่ต้องการ ขึ้นมานะครับ หรือเดินทางมาก็โปรดทำตาม ขั้นตอน และวิธีการ ที่ทางหน่วยงานได้กำหนดไว้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน QUEQ จาก Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับผม พอดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้เปิดแอปเข้าไปตรงช่องคำว่า Event นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกจุดขึ้นรถ ไปกราบนมัสการนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 จุดก็คือ ขึ้นรถที่วัดพลวง ขึ้นรถที่วัดกระทิง เดินจากหน่วยคก1หรือเดินจากบ้านแกลง เลือกได้จุดเดียวนะครับผมไม่สามารถเลือกได้หลายจุดนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้ใส่ชื่อนามสกุล วันที่จะเข้าพื้นที่เบอร์โทรศัพท์ ประเภทยานพาหนะ หมายเลขทะเบียน ผู้เดินทางทั้งหมด รวมผู้จองมากี่คน ประเภทผู้เดินทาง ชื่อนามสกุลใส่ให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือก เวลาที่จะเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏก็จะมีอยู่สู่ช่วงเวลานะครับ เที่ยงคืนถึง6โมงเช้า6โมงเช้าถึงเที่ยง เที่ยงถึง 18นาฬิกาหรือ6โมงเย็น 18นาฬิกาหรือ6โมงเย็นถึง 24นาฬิกานะครับผม หมายเหตุคิวรถวัดพวง จำกัดคนต่อช่วงเวลา 3,000 คนต่อช่วงเวลา คิวรถวัดกระทิง 1,000 คนต่อช่วงเวลา หน่วยคก1จำนวน 100 คนต่อวัน หน่วยบ้านแกลง 100 คนต่อวันนะครับผม และหลังจากนั้นท่านก็จะได้บัตรคิวแบบออนไลน์บนมือถือของท่าน เวลาท่านจะไปขึ้นคิวรถตามช่วงเวลาที่ท่านกำหนดไว้หรือจองไว้ ก็ให้ พนักงานดูบัตรคิวด้วยนะครับ ว่าตรงกับที่ท่านได้จองไว้หรือเปล่านะครับ และกรุณาเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีนและเอกสารรายงานผลการตรวจโควิด ที่แสดงผลไม่พบเชื้อมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้างานประเพณีด้วยนะครับผม รถยนต์บริการอนุญาตให้บรรทุกผู้แสวงบุญได้ไม่เกิน 8 คนต่อคันนะครับ โดยผู้แสวงบุญจะต้องนั่งหลังรถเท่านั้น และผู้ที่มาด้วย กันจะนั่งรถคันเดียวกันนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือกำหนดการวันเปิดขึ้นเขากราบนมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ปีพ.ศ. 2565 ใครที่จะไปก็ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ การลงทะเบียนก็ง่ายๆครับ ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับผม และอย่าลืมนะครับทำตามกฎและกติกาที่ผมได้ลงไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะไปปีนี้ก็ขอให้ท่านสมหวัง สมความปรารถนาที่จะไปขอพรกันทุกประการสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ